ก็วันนี้ครับผมก็จะมาทำประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่กว่าเดิมเลยครับ นั่นก็คือแกงกะหรี่6กิโลของร้าน Gold Curry นี่เองครับยังไงผมก็มาทั้งทีแล้วผมจะไม่ยอมกลับมือเปล่าจะไม่ยอมกลับมือเปล่าแล้วเป็นไปได้อยากให้มาเป็นสถิติใหม่ให้ได้ด้วยเช่นกันครับ ครับสวัสดีครับผม X จากช่อง Eater X คุงนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนที่ได้รับชมกันไปกับคลิป2กิโลกับ4กิโลครั้งนี้ครับก็วันนี้ครับผมก็จะมาทำประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่กว่าเดิมเลยครับ นั่นก็คือแกงกะหรี่6กิโลของร้าน Gold Curry นี่เองครับอยากให้ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยครับคือเมื่อวานผม นอนไม่หลับเลยอ่ะแบบกังวลไปหมดเลยครับไปติดตามดูกันในร้านเลยนะครับไปกันครับ เนี่ยครับ6กิโล challenge ครั้งต่อไปที่ผมจะมาทำในวันนี้ครับซึ่งมันจะมีเวลาจำกัดแบบ30นาทีครับยังไงผมก็มาทั้งทีแล้วผมจะไม่ยอมกลับมือเปล่าจะไม่ยอมกลับมือเปล่าแล้วเป็นไปได้อยากให้มาเป็นสถิติใหม่ให้ได้ด้วยเช่นกันครับก็เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่ามันจะเป็นไงไปเจอคุณยูกะกันครับ สวัสดีครับคุณยูกะครับก็วันนี้ผมก็อยากจะมาตามงานครับมา
สวัสดีครับ
challenge 6กิโลกันนะครับโอเคครับ
ได้ครับ
สถิติเก่าเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ละ11นาทีครับ
11.3 11 นาทีจุด 38
แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้ากินหมดในเวลาครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
โอเคถ้าไม่หมดเท่าไหร่ครับ
ก็1,899ครับ
เอ็กวันนี้พกตังมากี่บาทครับ
1,899 ร้อยเดียวเองมั้งเนี่ย
100 เดียวงั้นต้องกินให้หมดแล้วล่ะ
โอเควันนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดงั้นผมก็เริ่มทำเลยแล้วกันครับคุณยูกะครับ
ครับ
ครับผม
ได้ครับ
ตอนนี้ Gold Curry 6กิโลก็อยู่ข้างหน้าผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีสักขีพยานอย่างคุณยูดะมาด้วยครับสวัสดีครับ ตอนนี้ครับคือสถิติคือเป็นของน้องแน็ก Eater Cnx นะครับที่ 11 นาที 38 ครับมันสุดยอดจริงๆอะครับคือ 11.38 นาทีเนี่ยเรียกได้ว่าสถิติเรียกเข้าขั้นจอมมารเทพมารครับซึ่งน่าเรียกว่ายากที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลยครับแต่ถ้าหากวันนี้ผมสามารถพิชิต 6 กิโลได้ แล้วสามารถทำสถิติใหม่ได้แล้วก็มันจะเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกินจุ แล้วมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้ไประดับโลกทำให้ผมได้ไประดับโลกระดับโลก วันนี้ยังไงก็ เป็นไปได้ผมก็อยากจะพยายามทำให้ดีที่สุด ทุกคนอาจจะแปลกใจนิดนึงเอ๊ะทำไมรอบนี้ 6 กิโลนี่มันดูน้ำแกงล้นเลยจากที่เห็นคลิปคนอื่นอ่ะเขาจะมีถ้วยแยกใช่ไหมครับแต่วันนี้คือคุณยูดะ15 กระบวยในถ้วยนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ 6 โลครั้งเนี้ยใครกินหมดภายใน 30 นาทีก็จะได้ทานฟรี แล้วก็ได้เงินรางวัลจากทางร้านด้วยมูลค่า 10,000 บาทเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่คุณเอ็กซ์พร้อมไหมครับ
ก็พร้อมแล้วครับ
ครับ
หลังจากนี้ไปวินาทีประวัติศาสตร์จะเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งนี้แล้ว
3 2 1เริ่มครับผม สวยครับพี่เล็ก1 นาที 15
โอเค ข้าว
ตอนนี้1 นาทีครึ่งครับ 2นาทีครับพี่ ใจเย็นๆครับ กินต่อ2 นาที 10 วิ
ผมไม่โซ
ต่อเนื่องเลยครับผมยังมี4 นาทีครับ3 นาที เกือบจะครึ่งจานแล้ว ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง4 นาทีครับเวลาดีมากเลยครึ่งจานมาแล้ว5 นาที 5 วิครับพี่ เวลายังดี
อือหือ
6 นาทีครับพี่เอก
อืม
โอเค นึกถึงตอนที่ซ้อมนะครับพี่ 7 นาทีครับ ไม่ต้องกดดันนะครับพี่เอก8 นาทีครับ ตอนนี้เหลือแค่ประมาณกึ่งจานแล้วพี่ ห่อไปเรื่อยๆยังไงก็หมดครับพี่ อีกใจเดียวครับ9 นาที 45ครับพี่ ไม่กี่นาที 10 นาทีครับพี่ พี่ทำได้ ไม่สนตอนที่ซ้อม ตอนนี้ทรมานท้องตัวเอง นิดเดียวครับ 10 นาที 18ครับพี่เหลือไม่กี่นาทีเวลาดีเวลาดี
กำลังมา
แต่อีก5 นาที 10:30 10:35ผมขอให้10 นาทีไม่หยุดเวลานะครับผม 40 41 42อ่ะขนาดครับ 13 44 สุดยอดครับผม
หมดเวลา10 นาที 49 วิครับ
เฮ้ย เย้ ทำได้อีกครั้งแล้ว ในที่สุดวันนี้ ผมโล่งใจที่สุดในชีวิตการแข่งขันเลย ครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่รายการที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ Gold Curry 6 กิโลการที่จะทำลายสถิติให้ได้อะ มันคือรายการที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผมณตอนนี้เลยครับ เงินรางวัลในครั้งนี้ มันเทียบไม่ได้กับความตื้นตันใจที่สามารถทำได้ในวันนี้ครับ แม้ว่าอนาคตนั้น ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อ แต่ผมก็เชื่อว่าสถิติใหม่ครั้งนี้ มันต้องส่งผลดีก้าวให้ผมไปสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับ ผมคิดว่าสถิติใหม่ครั้งนี้ มันอาจจะไม่จบที่ผมคนสุดท้ายแน่นอน สักวันหนึ่งอ่ะ มันอาจจะต้องมีรุ่นใหม่คนอื่นหรือคนเก่าๆคนอื่นที่อนาคตก็ต้องมาทำลายผมกลับอย่างแน่นอนครับ ซึ่งผมคงไม่ใช่คนเดียวที่จะเป็นคนรันวงการ น้องๆคนอื่นเขาต้อง รันวงการแล้ว challenge ต่อไปเช่นกันครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะเป็นกระปากกระบอกเสียงว่า อยากให้ผู้ชมทุกท่านอ่ะช่วยติดตามเชียร์ผม และติดตามดูทุกคน และให้เกียรติทุกคนอย่างซึ่งกันและกันด้วย พวกผมก็เคารพแล้วก็รักกัน ก็สู่คือสถิติประเทศไทยครั้งนี้
ครับผม
อยู่ที่ 10 นาที 49 วิ
49
ก็เป็นของผม เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออขอถามเอกสักคำได้ไหมฮะ
ครับ
ยังกินต่อไหวไหมครับ
ไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหว
เพิ่มไม่มีแรงแปลงร่างแล้ว สำหรับความฝันของผมเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของการกินนะ ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะไปถึงระดับโลกมากน้อยแค่ไหน แต่จริงๆแล้วความฝันของผมส่วนตัวที่ผ่านมาด้วยความที่ผมชื่นชอบเรื่องของวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้ว ผมก็ว่าฝันว่าสักวันหนึ่งก็อยากจะ backpack ไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ไปไล่กินร้าน challenge ต่างๆ รวมถึงโอกาสการแข่งขันในระดับโลกต่างๆ ตามแล้วแต่โอกาสจะเอื้ออำนวย แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้ติดตามมาดูตั้งแต่ซีรีส์2โล4โลจนถึงวันนี้ ก็หวังว่าจะได้เห็นในความเปลี่ยนแปลงของผม ในที่สุด challenge วันนี้ก็ ผมโล่งใจที่สุดแล้ว เย้ ก็วันนี้ผมก็ฝากขอบคุณคุณยูดะมากนะครับที่เป็นสักขีพยานในวันนี้ครับ
ครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย ครับ
ครับผม
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
รอไปกิโล
ครับ
รอไปกิโลรอไป ครั้งเดียวรอไปกิโล
ครับผม ครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปในช่องของ Eater X Kung นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปผมจะไปพิชิตที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ก็ผมวันนี้ลากันไปก่อนครับ ในที่สุดวันนี้ทำได้แล้วครับ สวัสดีครับ